โยสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผม คลิปนี้เราจะมาสอนหาเพชรนะครับผม หาได้วันละ 6-12 billion นะครับ คลิปนี้ผมใช้เวลาในการหาเพชรเนี่ย 3 วันนะครับ ได้ประมาณ 20-30 กว่า billion นะครับผม อันนี้ไม่ได้โม้ไอ้น้องพี่หาได้จริงๆนะครับผม โอเคสำหรับวิธีนี้นะครับ ต้องเป็นคนที่ไปคาวาอิเวิลด์เท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้นะ โอเค สิ่งที่เราต้องมีเลยครับ นั่นก็คือลิงคาวาอิเวิลด์นะครับ เนี่ยผมได้ฟาร์มมาแล้วทำเป็น Dark Matter แล้วก็รีนิสัยเป็น การ์ตูนคอยนะครับ เพราะว่า มันมีไม่กี่คน มีไม่กี่คนนะครับ ที่สามารถ ไปฟาร์มคาวาอิเวิลด์ได้นะ เพราะว่าหลังจากที่มีอีเวนต์ของเจ้าตัวเนี้ยไอ้ Huge Chef มานะครับ ทุกคนเขาก็ไปเล่นเกมนั้น แล้วเขาก็ไม่ค่อยได้เล่น Pet Simulator แล้วช่วงเวลานั้นอ่ะ ผมก็เอาตัวไก่ไปฟาร์มใช่ไหม เอาไปฟาร์มเสร็จปุ๊บ ไอ้ตัวหลักผมก็ฟาร์ม เกมนี้เว้ย มันก็เลยทำให้ขายได้นะครับ ผมใช้เวลาในการฟาร์มเนี่ย3วันนะครับ ขายได้เรื่อยๆนะ แต่บางเซิร์ฟมันต้องดูด้วยว่ามันขายออกหรือเปล่านะ โอเค เราเอาเจ้า monkey ที่เราฟาร์มมาได้ครับ มาทำเป็น golden แล้วก็ไปทำเป็น Dark Matter นะครับ โอเค เดี๋ยวส่วนนี้เราจะไม่ข้ามไปนะครับ เอ้ย เดี๋ยวเราข้ามไปตอนที่มันเสร็จเลยดีกว่า จะไม่ข้ามทำไมล่ะ โอเคครับ หลังจากที่เรา ทำเจ้าลิงเป็น golden หมดแล้วนะครับ ให้เราไปที่ตู้ฟิวนะครับ ไม่ใช่ตู้ที่ทำ rainbow นะ เพราะว่าตู้ฟิวนะครับ เรามีโอกาสที่จะได้ shiny แล้ว shiny มันจะราคา 800M ที่ผมขายนะ ผมขาย 800M นะครับ ก็คือเราใช้ monkey ที่เป็น golden 4 ตัวในการฟิวครับ เราจะได้ monkey ที่เป็น rainbow 1ตัว แบบเนี้ย มันจะคุ้มกว่าถ้าเราไปตู้ที่ทำเป็น rainbow อ่ะ มันต้องใช้ 6 ตัวครับ แล้วก็ไม่มีโอกาสที่ได้ shiny ถ้าเรามาฟิวเรามีโอกาสที่ได้ shiny แล้วก็ราคามันจะดีกว่าเดิม ประมาณ 2-3 เท่านะครับ เนี่ยวิธีนี้มันจะเป็น วิธีการที่ดีสุดสำหรับตอนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว skip ไปตอนที่ผมฟิวเสร็จอะไรกันเลยแล้วกัน โอเคครับ หลังจากที่เราฟิวเสร็จนะครับ ให้เราไปที่ Dark Trek เลย นะครับ อันนี้ผมไม่ไป Dark Trek นะ ผมจะไปขายเลยเพราะว่าผมฟาร์มไปแล้ว เดี๋ยวผมจะไปลองขายดูนะครับว่า มันขายได้จริงๆไหมนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปทั้ง3วันหลังจากที่ผมขายได้นะครับว่าขายได้วันละเท่าไหร่เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ เราขายได้เลยเอ้ยแต่ก่อนตัดไปผมจะบอกว่า ผมขายเจ้า Dark Matter แบบธรรมดานะครับ 300M ต่อตัวนะครับแบบที่เป็น Shiny ผมขายไป 800M นะครับก็ขายออกนะครับ ส่วน ที่มันจะขายออกเนี่ยเราต้องเอาไปรีเป็นการ์ตูนคอยเว้ยมันถึงจะขายได้เพราะว่า มันสะดวกใครที่เขามาเห็นแล้วเป็นการ์ตูนคอยวีอย่างเงี้ยเขากดซื้อเขาจะไม่ลังเลเลยสำหรับคนที่เขาขี้เกียจฟาร์มแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นแล้วไม่ได้ฟาร์มนะครับ วิธีนี้มันจะง่ายกว่านะ เดี๋ยวเราเอาไปวางขายที่ร้านค้าเลยตรงนี้ว่างพอดีเลย วางขายเลยครับ 300M นะครับ ไอ้ที่ไม่ได้รี skill แล้วก็เอาไปรีก่อนถึงเอามาขายนะครับ วางไปเลยเนี่ย ตัวละ300ขาย 4-5 ตัวก็ได้เป็น billion แล้วน้องๆเดี๋ยวเราตัดไปที่ตอนเราขายได้เลยดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะทำสรุปแต่ละวันนะว่าเราได้มาเท่าไหร่โอเค อันนี้เป็นส่วนของวันแรกนะครับวันแรกขายไปได้ 6.6 billion นะครับเกือบ7 billion ขาดแค่อีก ตัวเดียวเราก็ได้7 billion นะครับแล้วก็ยังมีตัวที่เราขายไม่ได้อยู่นะครับนั่นก็คือแบบ hardcore เราขาย1 billion ก็ขายออกนะครับแต่ต้องเป็น skill ของการ์ตูนคอยนะครับมันถึงจะขายราคานี้ได้นะครับส่วนที่เหลือเนี่ย ขายไม่ออกครับแต่ก็ ถือว่าได้เยอะพอสมควรโอ้ย550เลยเหรออันนี้เป็นวันแรกครับก็เลยตั้ง550แต่มันไม่ออกก็เลยเปลี่ยนมาเป็น300นะมันเลยออกมันราคาดูแบบ soft ลงนิดนึงนะครับแต่ แบบที่เป็น hardcore 1 billion ออกชัวร์ๆครับเผลอๆอาจจะราคาเยอะกว่า1 billion ด้วยซ้ำเพราะว่าการ์ตูนคอย ฟาร์มยากมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของวันแรกนะเดี๋ยวเราไปดูวันที่2กันเลยครับ อันนี้เป็นส่วนของวันที่2ครับเราขายได้ไปทั้งหมด 7.6 billion ได้เยอะขึ้นมา1เท่าตัวเอ้ยไม่ใช่1เท่าตัวเยอะขึ้นมา1 billion นะครับอันนี้เป็นคลิปจากที่ผม stream อยู่นะแล้วผมก็ไปสรุปนะครับวันที่ทำ Huge Chef Cat นั่นแหละนะครับ แล้วก็ยังมีสัตว์เหลืออีกไว้ขาย ต่อของวันพรุ่งนี้นะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับวันที่2ส่วนวันสุดท้ายครับเราขายได้ไปทั้งหมด17 billion นะครับก็คือ overpower มากๆนะครับ มันมีคนที่ซื้อเรา เพราะว่าผม stream แม่งก็มีน้องใน stream มาซื้อก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนมากนะครับที่คอยสนับสนุนพี่นะครับมาคอยอุดหนุนมาคอยให้ gem พี่นะหลังจากที่เราโดนแฮ็กไป แค่อาทิตย์เดียวเราก็กลับฟื้นมาได้นะครับเป้าหมายของเราก็คือ200 billion ในการที่มีสัตว์ฮิวนะครับตอนนี้130แล้วทุกคนใกล้ถึงแล้วขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้ามาสนับสนุนด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปการฟาร์มของอัปเดตนี้นะครับอัปเดตนี้ครับโลก Kawaii World ในการฟาร์มเหรียญ Cartoon Coin เนี่ยมันค่อนข้างฟาร์มยากนะครับ เราสามารถฟาร์มสัตว์จากโลกนี้ไปขายได้นะครับ เพราะว่า ระหว่างที่ Pet Simulator อัปเดตมานะครับ My Restaurant ก็อัปเดตอยู่เหมือนกันนะครับทำให้คนที่เล่น Pet Simulator ไปเล่น My Restaurant เพื่อจะเอาสัตว์ตัวใหญ่สัตว์ฮิวนั่นแหละนะครับ ก็ทำให้เกิดช่องว่างว่า มันไม่มีคนที่ฟาร์มสัตว์เลี้ยงของKawaii World ไปขายเลยนะครับซึ่งผมใช้เวลาช่วงนั้นอะไปฟาร์มขายมันก็ ทำให้เรา มีแบบเนี้ย อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ มีสัตว์เลี้ยงไปขายแล้วเราก็ได้รายได้เว้ยนะครับ ผมแนะนำนะให้ฟาร์ม 45 billion ครับ แล้วไปเปิดข้างในเว้ยมันจะได้เหรียญที่เยอะกว่าฟาร์มกล่องข้างนอกนะครับอันนี้ผมฟาร์มไว้นะแล้วสัตว์มันก็ ไม่ดูดให้เลยเราต้องเข้ามาเก็บเองอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันต้องมีแบบ แม่เหล็กหรือเปล่ามันถึงจะดึงให้นะครับ ก็1ชั่วโมงจะฟาร์มได้ประมาณ 20-30 billion นะครับ อันนี้ประมาณนะถ้ามีเพื่อนอยู่ในเซิร์ฟแล้วมันยิ่งคูณไปด้วยเยอะนะครับถ้า เปิดประตูตรงเนี้ยตรงข้างหลังในโลก hardcore ได้มันจะดีมากเลยเว้ยเพราะว่าโลก hardcore ฟาร์มยากมากครับ Cartoon World ผมฟาร์มไปอาทิตย์หนึ่งอ่ะไม่ได้ฟาร์มแบบจริงๆจังๆนะได้แค่20 billion Cartoon Coin ครับยังเปิดประตูตรงข้างหลังตรงเนี้ยไม่ได้มันต้องใช้30 40 45 billion Cartoon Coin เว้ยมันถึงจะฟาร์มได้ แล้วก็ระหว่างที่ผมเอาสัตว์เลี้ยงไปขายนี่ผมซื้อเจ้าตัวนี้มาแล้วครับ Huge Hologram Shark นะครับผมไปซื้อมาก็ขอบคุณน้องที่สนับสนุนด้วยนะครับซื้อสัตว์เลี้ยงเรามั่งอุดหนุนเรามั่งนะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอัปเดตนี้ค่อนข้างฟาร์มยากนิดนึงครับเราต้องรออัปเดตต่อไปอัปเดตต่อไปน่าจะเป็น Easter Egg หรือเปล่าเทศกาล โทษทีเทศกาลของไข่อีสเตอร์นะครับมันใกล้จะมาถึงและเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าอัปเดตหน้ามันจะมีเหรียญอีเวนต์เข้ามาฟาร์มเหมือนอัปเดตของเซนต์แพทริกหรือเปล่าถ้าอัปเดตเหมือนของเซนต์แพทริกมันจะ หาเงินง่ายแล้วก็ สัตว์เลี้ยงล้นตลาดเหมือนเช่นเคยครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ